ไม่ทันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้โห ตายแล้วโอ้โหดึงเร็วๆดึงเร็วๆดึงเร็วๆโอ้โห เอา เอามาดิครับ คราวนี้
ถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายรูปไหมล่ะ
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ไม่ไอไอ
ไปใกล้ๆถ่ายรูปพี่
เอาถ่ายรูปอ่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อบ้านหว่านแหนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หมายสะพานใหม่ชลบุรีนะครับนะครับ ผมไม่เคยหว่านแหทะเลมาก่อนเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ นี่คือสภาพหมายนะครับ ที่ผมมานะครับ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ พระอาทิตย์ตกอย่างสวยเลยครับ อยู่ข้างหลังนะ อยู่ข้างหลังนะ ผมเดินทางออกมาจากตรงนี้ก็ตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะครับ เพิ่งมาถึงตรงนี้ก็ เกือบเกือบเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
เนี่ยกินอะไรเอาเลยพี่
จ๋า หือ
เอาเอาเอาแจกจ่ายพี่
มีแต่ของมึนเมาครับตอนนี้เราไม่มีครับผม
ตรงนี้คลีน ตรงนี้คลีน เอ๊ะขอน้ำหน่อยพี่
นี่ครับผมบรรยากาศโดยรอบนะครับ กับทะเลฮะกับบนสะพาน กับวิวกว้างๆฮะสวยๆบรรยากาศดีๆฮะเหมาะที่จะออกกำลังกายก็ดีครับหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งฮะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ โดยการทำคลิปห้าหว่านแห โอ้ยช็อตนี้เราถ่ายไม่ทันนะแต่เรามาดูช็อตที่เราได้ปลาเลยดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวผมเอาบนหัวพี่ถ่ายอีกคน
อ่า
ได้ได้ช็อตเต้ยตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ถือว่าไซส์สวยครับไหนมาดูดูปลาด้วยฮะ นี่เป็นไงคุณเต้ยโชว์ปลาเลยเนี่ย
ใหญ่ครับ
โอเคอยู่ไซส์สวยไซส์สวย
เข้าหน้าแล้วก็อยู่ข้างหน้าแล้วก็เบี่ยงเข้ามาข้างใน
รอบนี้เราได้ไซส์ว่าจะงามอยู่ฮะโอ้ยถอยมากเป็นรถเหยียบ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะฝากติดตามด้วยครับผม ก็จะมีผลงานการหว่านแหมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ฝากลุ้นและติดตามไปด้วยกันครับ ก็ถือไปอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ยามว่างของพวกเราฮะ ก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ได้หนึ่งตัวครับ อันนี้เป็นปลาอะไรนะคุณทอม
ปลาแร่
ปลากุแลฮะลูกปลากุแล
Okay.
ตัวแค่นี้
อืม โอเคครับเราก็เก็บรวบรวมไว้ฮะ ไว้ทำเมนูช่วง หลังจากเลิกนะครับกิจกรรม หรือว่าเป็นหนึ่งในส่วนขององค์ประกอบของกับแกล้มครับ
เลยพี่ ตาตาย
Okay.
เดี๋ยวก็ชมผลงานกันเรื่อยๆครับ เอาครับผม นี่ฮะ โอ้หวานได้บานครับแหของคุณบ้านของคุณเอสายลมครับ เป็นแหไทยฮะแหไทยที่เรามา เย็บเองประดิษฐ์เองฮะให้เป็นเป็นแหจีนครับ
ไม่ได้ปลาแน่นอน เห็นไหม
ถือว่าเป็นการหวานที่บานครับแต่ก็ต้องมาลุ้นตัวฮะเพราะว่าเราหว่านสุ่มฮะเราไม่เห็นฝูงปลา กับแม่น้ำกว้างๆฮะ เดี๋ยวก็จะรวบรวมคลิปครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมหลังจาก เอาครับเรามาดูช็อตนี้ฮะตอนนี้คุณเต้ยกำลังเตรียม ขึ้นเผาอยู่ฮะ นี่ครับมือชี้เป้าครับกับคุณทอมมือชี้เป้าครับ คุณเต้ยมือหวานนะสำหรับรอบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับช็อตนี้ครับ เราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ
Okay.
นี่ฮะ
เมื่อกี้มาไม่ทัน เขาวิ่งมาเมื่อกี้นะ
บัตรรุ่นนี้ครับผม กับแหคุณเอบ้านสายลมฮะหวานได้บานมากครับแต่เห็นนะฮะขาวๆขึ้นมาแล้วฮะอ่าได้ตัวอยู่ครับได้ตัวอยู่ มีตัวเป็นโดนครับไม่มีพลาดนะ ถือว่าการชี้เป้าครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะครับผม ไม่ทันฝูงฮะเมื่อกี้ครับไม่ทันฝูง แต่เราก็ยังได้ตัวอยู่ฮะเก็บไปฮะ
หลงแบบ
ครับผมเนี่ยฮะปลาทอดทั้งตัวครับ กินทั้งเกล็ด แคลเซียมทั้งนั้นนี่
Wow.
เดี๋ยวฟันไม่เหลือ
วันสุ่มไปเรื่อยครับผมเอาเท่าที่ได้ฮะ ก็พอพยายามจะทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับ ตอนนี้ก็กำลังดูฮะดูว่าปลามีตัวหรือเปล่านะกำลังเดิน เลาะดูตามผิวน้ำไปเรื่อยนะครับเผื่อจะมีปลาโฉบผิวน้ำไม่ได้เห็นนะฮะ
เอาที่หักไปแล้วอ่ะ เอ๊ะมีลอกใหม่เปล่า อะไรนะ มีลอกอีกไหม มีสองตัวแต่ตัวเล็ก เอาตัวเล็กมาแล้วก็เอาตัว เอาก็ตัวนี้ไม่ต้อง
โอเคครับเราได้หวานไปแล้วครับช็อตนี้ฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮะก็ช็อตบานงามๆว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม
ถ้าหว่านบานน่ะไม่ค่อยได้ปลาหรอก ต้องหว่านแบบไม่บาน
อืม อ๋อของเราเป็นอย่างนี้เหรอครับผม
รู้ให้กำลังใจตัวเองครับ
อืม
ไม่มีไม่มีเหมือนพูดอะพูดไปเยอะกว่า
อืม
มันไม่ลดลดลงผมพื้นหรอกน้ำลง มันจะจับเลย โอ้โห ได้ได้ได้
อ่าคุณทอมบอกฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่ สายตาดีมากครับ
ขึ้นไหนเลยขึ้นไหนเลยคุณบอกว่า
อืม
จากดูความผมเหนื่อย
อืม
ผ่านไม่ทันแล้ว กดไปได้ร้านที่กดที่กดนี้ได้เดียว
อืมจะมาลุ้นครับ ดูครับ เชนี่ครับผมปลากระบอกนะครับปลากระบอก หลังจากที่เราหว่านปลาเข็มใหญ่เมื่อกี้ฮะแล้วก็ไม่ทันนะแต่เราก็ได้ปลากระบอกเข้ามาแทนนะฮะ ดูภาพรวมฮะภาพรวมถอยถอยห่างนิดนึงอ่า พอเริ่มสายหน่อยฮะเราก็จะมี พอเริ่มได้ปลาครับ พอแดดเริ่มออกปลาก็เริ่มจะเข้าแล้วฮะ นี่ฮะบอกไซส์งามๆครับผมไซส์สวยๆ
สวยนะครับผม โอ้โห
อืม มาดูช็อตของคุณเต้ยฮะ ในการหว่านแหครับผม นี่ครับบานบานครับสวยบานสวยอยู่นะคุณเต้ย โอเค กับแห ของคุณเอบ้านสายลมนะครับ เรามาดูช็อตนี้ฮะเราจะได้ตัวไหมฮะ เป็นไงบ้างคุณเต้ยมีตัวไหมฮะ
บ้านไรแหครับ
อ่าพ่อบ้านล้างแหครับวันนี้ เฮ้ยย่า ไม่มีไม่มี
ก็ กำลังจะย้ายหมาย
ครับ
ได้ปลาไหม
ก็ได้มาในระดับหนึ่งฮะสำหรับปลาที่ได้ฮะก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับแต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้เยอะครับเพราะว่าเราไม่ยังไม่เจอฝูงปลาฮะ
เกือบกินแห้ว
ตอนนี้เราก็จะย้ายไปจุด
แห้วหัวใหญ่ๆ
ตอนนี้เราจะย้ายจุดหมายครับเพื่อไปดูปลาอีกจุดหนึ่งฮะว่าคอยลุ้นไงฮะว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ
โอเคครับไป ก็สวัสดีครับผมทอม Esy Fish นะครับผม
ผมเอ Easy Fish สายบรมบันเทิงครับ
ผมสุพจน์ Esy Fish ครับผม
ผม Toey พ่อบ้านหว่านแหครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่ทะเล
เอ่ออ่างศิลาครับ
อ่างศิลาครับอ่างศิลาตอนนี้
เราได้ปลาอย่างพี่ตอนนี้
ก็เปิดหมายแรกก็ได้มาสามสี่ตัวฮะก็ไซส์พอสวยอยู่ฮะ
อืมพี่เอได้ข่าวว่าเอมีน้อยอ่ามีเมียน้อยใช่ไหมพี่เอ
โอ้โห เยอะ ไม่น้อย
<laughs>
โอเคครับเรามาถึงหมายฮะหมายอ่างศิลานะครับ เราก็มาดู อ้าวโอเคฮะได้ฮะได้ปลาหลายตัวอยู่ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยของผมก็โดน
กับหมายอ่างศิลาครับ
ใช่ตัวใหญ่ๆ
ใช่
ปลากระบอกไซส์สวยครับ
ต้องอย่างนี้สิ
อ่า
อย่างนี้สิ
อย่างนี้ที่ตามหาครับผม
วันนั้นวันนั้นน่ะน้ำตรงนู้นน่ะเป็นแบบนี้เลย
มันจะต้องน่าจะต้องหาไอ้สายคล้องเหมือนเป็นห้อยพระอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ต้องเอามาก่อไว้
นี่ไซส์สวยครับไซส์สวยอยู่ฮะ
ผมว่า ถ้าอย่างเงี้ยได้เลยเนี่ย
เออ
ถ้าอย่างเงี้ยของผมก็โดนเนี่ย
โอเคเก็บเก็บ
โอเค
ต้องอย่างนี้สิ
โอเคครับผม เป็นการเปิดตัวที่สวยงามครับ โอเคครับคุณทอมได้หว่านลงไปแล้วหนึ่งทีฮะ สำหรับช็อตนี้เรามาดูปลานะว่าเราจะได้ไหมครับ
โอ้
อืม
ถึงว่าแหละตรงนี้ทำไมเขาใช้แหหนักลูกตีแปดโล รู้แล้ว
น้ำมันลึกใช่ไหม
ใช่ แต่ของเรา อาศัย ดึงเลย อาศัยดึงเลย ไม่มีตัวนะ ความฟาร์มไม่เข้า
มีครับมีมีมี
นี่เหรอ
มีตัวเล็กๆครับผม นี่ครับคุณทอนักพากย์ผู้เยาว์ครับไม่รอให้โตครับผม พากมันก่อนนะ
โอ้ยมันเล็กยังไง
เล็กมากครับเล็กมาก
เล็กมาก เล็กเกิน โคตรเล็ก
ไม่เราจะไปเอาปลาตรงนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเก็บหมดอ่ะ
เออไม่เป็นไรครับผมเราจะไปทอดกรอบฮะ
เออเนี่ยแหละปลาแบบนี้ที่ผมบอกอะที่มันได้ทีเหรียญทียี่สิบสามสิบตัว
นี่ฮะ นี่แหละฮะนักพากย์ผู้เยาว์ของจริงฮะ
แต่อันนี้เราก็ไม่พากนะเราเราเราให้อภัยเขา
อ่า อ๋อครับผม
เรียบร้อย
โอเคให้โตอีกหน่อยแล้วกัน นั่นเรียบร้อยพอปล่อยไปปุ๊บน้อยใจเลยฮะลอยเลย
ร้อย
ปล่อยกูทำไมเออ
ยังไม่ฟื้นน็อกอยู่
ครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เป็นอาหารปลาใหญ่ไปฮะ
ก็สวัสดีครับ ก็เราอยู่หาดอะไรนะ
นี่ท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่างครับผม
โอเค เอาเลย ย้อนลม
หว่านตามลม น้ำตื้นไหม โอ้ได้ปลาด้วย ปะการัง มีไหม มาลุ้นหาดนี้กันนะครับ เฮ้ยปู
ใช่เหรอพี่
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อะไร คนชนเย็นชาคนนี้
นิดนึงก็เอานะอาจารย์
นี่นี่ฮะนี่เลยชี้เป้าเลย
คนทำแหได้เพราะคนทำเป็นนะครับผมถ้าคนทำไม่เป็นก็จะไม่ได้
ตรงกี้หวานตรงไหน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
พูดอีกก็ถูกนะ
นี่แหละหวานไปฝั่งนู้นหวานตามลมไป
มันก็ติดตอหม้อตรงนั้นไง
ไหนตอมหม้อไหน
เนี่ย
เองก็อย่าหวานตามตีหม้อเลยเองก็หวานนั่นนี่ขึ้นแล้วขึ้นนั่นแหละ ฮึบ
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยดิ
อยู่โอเคอยู่
แต่เมื่อกี้วิ่งชนเลยนะเมื่อกี้
ดูดิ
ที่หวานได้ปลานอกแหวิ่งเข้าแห
เออ
คิดดูแล้วกัน
มาไหมมามีตัวอยู่
มามามามีตัวนึง ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาน้อยปลาน้อย
น้อย ไหน
ตัวไหม
ปลาน้อยตัวนิดตัวน้อย
ตอนนี้ครับโอ้วาไปแล้วครับผมโอ้โห
Okay.
เสียดายครับ แหติด ติดหลักตอม่อกันฮะ พลาดพลาดเสียดายว่ะ
น่าจะขาดแล้วพี่
ดังฟุด
ไม่ไม่น่าจะได้ซ่อมหรอก
ไม่ทันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เต็มมาครับ เต็มมาครับดักหน้าครับ
นะครับโอ้โห ตายแล้วโอ้ยดึงเร็วๆดึงเร็วๆดึงเร็วๆโอ้โห
ชอบแกะอีกแล้ว
มาดิครับ
เอา เอามาดิครับ คราวนี้
ถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายรูปไหมล่ะถ่ายรูปให้หน่อย
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อย
น้องเก่าก็มาเพียบเลยเมื่อกี้
อ่ะมาลุ้นกันนะครับมีตัวหรือเปล่ารอบนี้ โอ้ไม่ทันไม่ทัน
มาเยอะ
มันไปไป พอลงปุ๊บมันไปเลยนะ
เก่าเก่าอะมาเต็มเลย
ขายหลอกลวง นั่นแหละ จำไว้นะว่าเวลาขายของต้องตรงปกถ้าไม่ตรงปกเราเละ
แต่ว่าไอ้แหแต่ว่าแหที่ผมปักตะกร้าผมก็ปักมาจากร้านที่ผมซื้อเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ทิ้งเดี๋ยวเอาเว็บจีนไป ถ้าอยากรู้อะไรเดี๋ยวคุยกันทางแชทเดี๋ยวผมจะส่งส่งหน้าตาให้ดูว่า
แต่ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะไปซื้อหนึ่งเซนมาไว้ก่อน
หนึ่งเซนหนึ่งเซนต้องเข้าแล้วใช่ไหม นี่สั่งอาจารย์ทอมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอลูกโตเดี๋ยวพอลูกเริ่มโตหน่อยเดี๋ยวผมจะพาลูกมาเก็บรถเล่นตรงนี้แล้วผมก็จะหว่านแห
ได้ได้ประโยชน์ด้วย
คือคือวางโปรแกรมไว้เสร็จแล้วอะอนาคต
วันนี้เราก็ จบทริปแล้วนะฮะเราก็จะมาดู ที่เราไปหว่านแหกันนะครับแล้วก็ไปกันสองหมายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานอะไรนะ
สะพานใหม่ชลบุรีครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อ่างศิลาครับ
ศิลาแล้วก็สะพานบางแสนกลาง เปิดใหม่ครับ
โอ้
เปิดใหม่ปลาเยอะมากมามาชมกัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาเขาเรียกปลาอะไรนะคุณทอม
โอ้โหปลาหัวตะกั่วนะครับ
นี่ครับปลาหัวตะกั่วแล้วก็ อันนี้
โอ้โหแทงแล้วหนึ่งดอก
แทงไปแล้วหนึ่งดอกอ่ะ
นี่ฮะไฮไลท์
ใครได้ครับ ใครได้
ปูเขาเราหล่อนะครับ
ใครได้ครับใครได้
น้องได้นะครับโอ้โหดูนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหัวตะกั่วไซส์นี่ฮะเยอะ
แล้ว แล้วดูกุ้งครับไซส์ใหญ่ๆนะแล้วถ้าเขามาตอนกลางคืนนะ บอกเลยว่า
ไม่ผิด
สบายเลยน่ามากลางคืนมากครับ นี่ก็เป็นบาร์หัวตะกัว
อืมก็หลายโลอยู่ฮะ
โอเค
อ่ะก่อนจุดจบคลิปนะครับนะ จะฝากอะไรถึง เอฟ ซี นะครับเชิญครับ
ก็ฝากผลงานด้วยครับ ช่อง Esy Fish เป็นช่องใหม่ของทอมอ่าทอม Esy Fish นะครับผม
ของทีม อ่าของทีมคุณเอบ้านสายลมนะครับ
แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่องพ่อบ้านหว่านแหนะครับ นักล่าปลาบางพีนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็ฝากให้ไปติดตามรับชมกันนะครับ มีคลิปเด็ดๆให้ชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อ่า ทุกคนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ